พญาสูงสุมารภาษาบาลีแปลว่าจระเข้ลักษณะอ้าปากคาบลูกแก้วสื่อถึงโภคทรัพย์และโชคลาภทั้งหลายอันเข้ามาสู่ปากจระเข้ผู้ใดครอบครองหรือพกพาก็มักจะบังเกิดลาภสักการะและโภคทรัพย์หลั่งไหลมาเองเป็นอักขระยันเกี่ยวกับโชคลาภและโภคทรัพย์และบรรจุตะกรุดเงินหนึ่งดอกเป็นตะกรุดเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคโดยตรง
สามารถเช่าบูชาพญาสูงสุมารได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์
บริการจัดส่งฟรี สี่สิบแปด รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง Visa Mastercard หรือ Money Order สั่งจ่ายไทยลาวโฮมช้อปปิ้งคอร์ปอเรชั่น แล้วส่งมาที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ Gardena Avenue Glendale California เก้าหนึ่งสองศูนย์สี่